สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่รักทุกๆคนนะคะ วันนี้พี่อ้อยก็มาเชลฟี่เป็นวันที่ สิบสอง ของเดือน มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อีกแล้วครับท่าน วันนี้ไม่มีอะไรค่ะ สิบเอ็ดโมงแล้วนะคะ พี่อ้อยก็อยากจะทานเมี่ยงปลาทูนะคะ จัดแจงไว้อย่างดีคอยเพื่อนอยู่นะ เมี่ยงปลาทูค่ะ ทำอร่อยอร่อยนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ แล้วก็มีผักจิ้มเยอะๆ หลายๆอย่าง สิ่งที่รู้กันก็คือนู่นมองเห็นไกลๆ จะไปคิดอะไรมากมาย เวลาไหนก็ได้ ถ้าเราจะนั่งทานกันนะ นั่งให้สบาย กินให้อิ่ม นอนให้หลับ รวยจนไม่ได้สำคัญหรอก มีเงินอยู่ร้อยสองร้อยบาทอะ ถ้าทำตัวให้เป็นสุขมันก็สุข อย่าไปคิดมาก อืม มานะคะเพื่อนๆนะ หากมาเยี่ยมพี่อ้อย พี่อ้อยจะทำให้ทานนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ น้ำจิ้มนะคะ <laughs> ไม่ต้องอะไร น้ำจิ้มรสเด็ดของรสเลิศนะคะ นี่ค่ะ ของเพื่อนก็ทำขายนะคะ อร่อยมากค่ะ สีสันจี๊ดจ๊าดนะ แต่งด้วยพริกนิดหน่อย แหม เหมือนกับหลอกลวงนะ แต่ไม่หลอกอะนะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องจริง อันที่จริงถ้าหากเขาไม่ขายนะ พี่ก็ต้องทำ ทำเอง ตำ ตำเองนะคะ ตำพริกเองมาทานนะคะ อร่อยอร่อยค่ะนะคะ เออ นี่ก็คอยเพื่อนอยู่นะคะ เพื่อนก็ยังไม่มา เดี๋ยวก็มาแล้วค่ะ ลงมือลงไม้กันทานอาหาร <laughs> อย่าไปคิดอะไร คิดมากแล้วฟุ้งซ่าน เอาแค่นี้นะเพื่อนๆค่ะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรค่ะนะคะ นี่นะคะ อร่อยมากเลย นี่ค่ะ ปลาทูเรียงกันเป็นตับๆ ผักนะคะ เลือกทานได้เลย ขนมจีนนะ หนึ่งถาดนะคะ โอ้ อร่อยค่ะ อร่อยเหาะตีลังกาเลย นะ มาทานด้วยกันนะคะ เพื่อนๆที่รัก สุขสดใสซับซ่าในวันนี้ค่ะ